บทที่10บทส่วนมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังปะควาสักเกสุวิหรติกัปิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตติงปัญจมาเตหิพิกุสัตเตหิสัพเพเหวะาอารหันเตหิทัศหิจะโลกาทาตุหิเทวตาเยปุเยนสนิปติตาหุนติภะควันตังทัศนายะภิกุสังกะจัตโธโะจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวนังเอตะทะโหสีอยังโข พะวาวสเกสุวิหารติกับิลาวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิคุสังเคนะสัตทิงปัญจมตเตหิพิขุสัตเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยผูเยนาสนิบริตาหติพะควันตังทัศนายาพิขูสังกจายานูนะมยัมปิเยนะพะวาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกะมิตวาพะวัตโตสันติเกปัจเจกะคาถาพาเสยยามติอัโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะพลวา ปุริโสชมาติตังวาพาหังภาษาเรยยะภาษาติตังวาพาหังสมิเชยยะเอวะเมวาสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุราหังสุอตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอาถาสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควาโตสันติเกอีมังขาทางอาภาษิมหาสมโยปวันนสมิงเทวกายาสมาคตาอาคะตัมมหะอีทัง อิมังธรรมสมัยังทักกิตาเยวะอป,ปะราชิตาสังคันติอตโขอ,อปาราเทว,าวาตาะควะตโตสันติเกอิมังขาทางอภาสิตันตระพิกโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอ,อกชูกะมากังสุสาราถีวะเนตานิขะเหตวะอินทริยานิรักขันติปนิตาติอัตโขอ,อปาราเทว,าวาตาะควะตโตสันติเกอิมังขาทางอภาสิเชตวะกีลัง เชตวะปะรีคังอินทกิลังโอหัตจามเนชาเตจรันติสุทธาวิมาลาจากขุมตาสุทันตาสุโสนาคติอจขโอปาราเทวดาภควาโตสันติเกอีกมังขาทางอภาสิเยเกจิพุทธังสระนาคตาเสนาเตคมิสันติอปายาภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะริปูเรสันติติอจขโอะภควาภิกุอมันเตสิเยผูเยนาพิคเวทศสุโลกะทาตูสุเทวตาสันนิบริตาหุติตถาคตังทัศนายะพิกูสังฆา เยปิเตพิกเวอเหสูงอติตามัทานังอันโตสัมมาสัพพุทธ,ธาเตสัมปิภควันตานังอิตปรามาเยวะเทวตาสันิบติตาอเหสูงเถยญถาปิมายหังเอตาระหิเยปิเตพิกเวปวิสันติอนาคตามัฏฐานัง อรหนันโตสมมาสัมพุทธาเตสัะปิภควันตานังเอตัปรามาเยวะเทวตาสันิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิมายหังเอตระหิอจิกิสามิภิคเวเทวกายานังนามามิกิตติสามิภิคเวเทวกายานังนามามิเทศิสามิภิคเวเทวกายานังนามามิตังโซนาถาสาธุกังมนาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกข <evet S 2> ุภควัโตปัจจโสสุงภควาเอตัทธโวจ่า สิโลกะมนุษย์กัสมิยถาภูมิมาตทัศิตาเยสิตาคีริคพรังปะหิตตาสมาหิตาบุถูสีหาวสันลีนาโรมะหังสาพิสัพพุโนโอทาตมณะสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาเผยโยปจัตเตยัตวะวเนกกะปิลาวัทเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสะเสนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอตปัปมกรุงสุตวะพุทธะศาสนาเตสัมปาตุระหุยานาอมนุษสานัทศาสนงอเปเกสะตัมมัทขุงสะหาสังอัฏฐสตริงสตัง เอเกสหัส,สานังอมนุษสานัตมัตสุง อปเปเกนันตมัทข ja, ุงทิสาสภา菩าอหุงตันจัสพังอภิญญายะววกิตวานาจักุมาตัโตอมันตยิสัทธาสาวะเกสัสเนระเตเทวกายยาพิกันตาเตวิชานาถพิคโวเยโวหังกิตยิสามิคีราหิอนุปปสโสสัตตสหันสาวะยาขาภุมมากับิราวัตวาอิทิมันโตชุดิมันโตนะวตโยยัสสินุมัทมานาพิกามุพิขุนางสมิติงวะนางชัสหาสาเหมมาวตายาขานันตวานิโนอิติมันโตชุดิมันโตนะวตโยยัสสินุ โมธมนารพิกามโมพิขูนางสมิติงวะนางสาตาคิราติสาหสายักขานันตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตน้งโตยัสสิโนโมธมนารพิกามโมพิขูนางสมิติงวะนางอิเจเตโสละสาสาหสายักขานันตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตน้งโตยัสสิโนโมธมนารพิกามโมพิขูนางสมิติงวะนางเวสามิตาปัจัสตายักขานันตะวนิโนอิติมันโตชุติมันโตน้งโตยัสสิโนโมธมนารพิกามโมพิขูนางสมิติงวะนางกุมพิโรราชคะฮีโกเวปุลสาณิเวสนัง ขยโยนังสตัดสหัสสังยะขานังปยุปปาสติกลุมพิโรราชค่ะฮิโกโสปะะสมิติงวนังปุริมันจะที่สั่งราชาทตาตโถปัสาสติขันธพานังทิปฏิมหาราชายาสาศิโสปุตตปิดตัสสาภาวินธนามาหพภะลาอิทิมันโตชุดิมันโตนังตัวยาสสินนมธรมนาพิการมุพิขุนังสมิติงวนังทักขินันจะที่สังราชาวิรุณโถปัดปะสาสติกุมมาทานนังอทิปฏิมหาราชายาสาศิโสปุตตปิดตัสสาภาวนธนามาหพภะลา อิทิมันโตชุติมันโตนั้นวันโตยัสสิโนมุทมานาพิการมุลพิขูนางสมิติงวันังปัชิมันจัตที่สังราชาวิรูปขวบภาษาสตินาคานังอธิปติมหาราชาญาสสิโสปุตตปิตตสสภาวะโอนธนามามหาพลายอิทิมันโตชุติมันโตนั้นวันโตยัสสิโนมุทมานาพิการมุลพิขูน พิกขุนางสมิติงวะนังอุตรันจัดที่สังราชากุเวรรตปัสสาสติยักขานางที่ปติมหาราชาญาสศิสโสปุตตปิตตส,สักพระโวนธนามามหาภารายทิม,มันโตชุติม,มตันโตนัวมันโตยสศศิโนมธรรมนาพิการม,มุพิกขุนางสมิติงวะนังปุริมาที่สังทัตาร,รัตโถท,ทักขิเนนาวิรุณโกปชิเมนาวิรุบโก,โก กูเวรูอุตรังทิสังจัตโรเตมหาราชาสมันตาจัตตโรทิสาทัทลมานาทังสุวเนกปิลวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูไวจันิกรรมตถามายากุเตนทุเวเทนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสดโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทอุปัมโยจะเทวสุตโตจมาตลิจิตตเสโนจะคันธโพนโรราชาชนโสโพ อาคูปัญจสิโกเจวะติมพารุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุพิโมทมานาพิกามมพิขูนังสมิติงวะนังอถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากรรมพารัชตราอาคูปายาคาสหยติพิยามุนาทตาัฐาจะอาคูนาคายัสิโนเอราวัโนมหานาโคโสปาขะสมิติงวะนังเยนะคะราชาราเชสหสาหารันติทิพาธิชาปกกิวิสุทธจัคคู เวหายาสาเตมวนมัชปัตตาจิตราสุปนนาอิติเตสะนามังพยอภยตทานาคราชานมาสิสุปันโตเขมมะกาสีพุทโธสันนาหิวาจาหิอุปวะหะยันตานาคาสุปนนาสารนักังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาพาตโรวาสะวัตเสตอิทิมโตสยะสิโนการลกัญชามหาพิสมาอสุราทานะเวกสาเวปจิตติสุจิติจัก ปหาราโทนมุจิสหสตันจะผลิปุตานังสเพเวโรจะนามกาสันนาิตวารพลิงเสนังราหุพัทุพัทมุปากขูงสมโยธานิพัทเตพิขุนังสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปทวีจะเตโชวายุตถาขมมงวรุณาวารุณาเทวา โสโมจะยะสัสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัชโนทัเสเตชะรัฐกายาสัพปินานตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตนะงตโยยะสันโนมธัมมนาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวณทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจะันธัมมาคูปรคิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปรคิตานักตันติปุรคิตวาอาคูมันทะวะลาหกา วชุนังวัศวรเจตโถปักโกปาขะปุริณโทท่าเสตเจทรทากายาสัพเพนันตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตยะสัชิโนมุธามนาพิการมงพิโกนังสมิติงวะนังอธากูสหภูเทวาฉลามกีสิกขาดิวะอรินทกาจารโอชาจะมา Knowledge. อมมาบุภะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาจุตาจะอเนชกาสุเลยยะเราจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนท่าเสตเตทรธากายาสัพเพนันตะวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนันโตยะสัชิโน โมทัมมนาพิฆามุนพิคูลนางสมิติงวะนังสมานามหาสมนามนุษสามนุษสุตตากีขาปทูชิกาอกูลอกูมโนปทูชิกาอัฐาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตะวาสินโนปาราคามหาปาราคาอกูเทวาเยส,สัสิโน พะเสเตัตากายาสัพเพนะนตาวนิโนอิทิมโตชติมนโตนวมโตยศสิโนวุธามนาพิกามุพิขูนางสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขนะสาสหโอทาตะคยหาปโมขาอาคูเทววิจักขนาสธามตาหาราชามิสกาจายศสิโนานยังอาคาปชนโนโยทิสาอภวิสติ ทาเสเตทารถากายาสัพเพนนาตะวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาันโตยะสัชิโนโมุธมานาพิการมุมพิขูนางสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัฏกาจัจยสัชิโนลัำพิตการามาเสถาโชจินามาจะอาสวามิมารติโนอคูอัฐาคูปรนิมิตาท่าเสเตทารถากายาสัพเพนนาตะวนิโนอิทิมโตชุติมันโตวนาันโตยะสัชิโนโมุธมานาพิการมุมพิขูนางสมิติงวนัง สัตเถตเทวนิกายาสัพเพนนตวนิโนนามันวเยนะอคันชุงเยจันเยสัทิศาสห์ปวุทธะชาติมักกีลังโอคตินะมาสวังทักเขโมคตารังนาคังจันทังวัสิตาติตังสุพรมาปรมโตจะปุตตะอิทิมโตสหสันนังกุมาโรติโสจะสปาขะสมิติงวนังสหัสสะพระมลกานังมหาพระมาทิตติฏฐิอุปปันโนชติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสเศรษฐาิสราคูปเจกวาสวัตติโนเตสัญจะสัต มัชโตอาคาหาลิโตว,วะปาริวาริโตเตจัพภัยอภิกันเตสินเทเทเวสพามเกมาราเสนาภิกกรมิปัจะกันหสัสมนทิยังเอทะคันหาาัะพันธะราเขนะพันธมทุทโวสมันตาปริวาเรทะมาวมุวิจิตะโกจิตนังอิติตทะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตะมาหาจาัจชะสรังกตวานะเพระวัง ยาถาปุสโกเมโขธนายันโตสวิชโกตถาโสปจุทาวติสังกุโอตอสยังวเสตันจะสพังอปิญญายาวะวะิคิตวานาจกุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวกเกศสันเนระเตมาราเสน,นาเปกันตาเตยุชานถาถพิกวโกเตจะอัตปรมกรุงสุตวะพุทธศาสสถานังวีตะราเคหิปกกมูเนสังโลมมปีชยุงสเพวิทิตาสังฆามาพยาติตายสัจสิโนมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ